ส่วนช่วงนี้จะพาไปแลกการเชิญสิ่งของพระราชทานให้กับผู้ประสบอุทกภัยกันบ้างนะคะ ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ ได้เชิญสิ่งของพระราชทาน พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ค่ะ เพื่อนำไปมอบให้แก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอนาวีจังหวัดสงขลาที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยค่ะ เทศาลาประชาคมบ้านปากันตำบลท่าประดูอำเภอนาวีจังหวัดสงขลาค่ะ ได้จัดพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 150 ชุด จึงได้รับพระราชทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เพื่อนำไปมอบให้แก่ผู้ที่ประสบอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอนาวีจังหวัดสงขลาโดยมีนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธี และก็เชิญสิ่งของพระราชทานพร้อมด้วยนางปวีริสาเกิดสมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลามอบให้แก่นายวรินทร์ทองขาวในอำเภอนาวี เพื่อจะส่งมอบไปยังประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในวันนี้ค่ะ
สำหรับอำเภอนาทวีมีบ้านเรือนประชาชนถนนและสิ่งของสาธารณประโยชน์ ที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยหรือว่าน้ำท่วม ได้รับผลกระทบครอบคลุมนะครับ10 ตำบล92 หมู่บ้าน มีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 25,139 ครัวเรือน 71,468 คน ในการนี้นะครับทางอำเภอนาทวีก็ได้รวมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการทหารตำรวจตลอดจนจิตอาสาดำเนินการในความช่วยเหลือโดยการอพยพผู้ประสบภัยค้นย้ายสิ่งของและแจกกระสอบทรายพร้อม จัดตั้งศูนย์อพยพเพื่อเป็นการพักพิงชั่วคราวขณะนี้นะครับฝนหยุดตกระดับน้ำลดลงสถานการณ์ในพื้นที่คลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับ
โอกาสนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะได้ทรงมีพระเมตตาต่อพระสกนิกรชาวจังหวัดสงขลานะคะ จากนั้นค่ะก็ได้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ3หลังคาเรือน ซึ่งประชาชนที่ได้รับก็ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นหล่อนผ่อนนั่นเองค่ะ